ลูกค้าลูกรีวิวส่งฟรีนะเดี๋ยววันนี้มีรีวิวหลายงานนะคะลูกค้าอย่าไปไหนนะปล่อยรีวิว
นานๆมาทีนึงนะฮะ
หายไปหลายวันอ่ะ
หลายวันที่ไหน
อากาศมันร้อน
เป็นอาทิตย์
แรงอยู่นะ ลูกค้า เสื้อสาวอวบตัวนี้นะคะปกติขาย 2,900 วันนี้เอามาขาย 2,500 รับรองราคานี้ขาดทุนปัวๆไปเลยนะลูกค้าอย่างน้อยก็คือค่าส่งส่งฟรีแล้วนะ
นี่
ส่งฟรีแล้วนะ
คือข้างคาว
งานตัวนี้เกรดขึ้นห้างนะคะถอยเดี๋ยวพี่ถอยกล้องดีกว่า
ถอยกล้องอยู่ ไม่ต้องถอยกล้อง
ตกตัวประมาณ12 บาทนะคะเดี๋ยวหนูถอยกล้องให้จะได้มองชัดๆเนาะ ตกตัวประมาณ12
โอ้ยสวย
บาทเท่านั้นนะเป็นลักษณะรวมผ้านะคะ รวมผ้าเลยรวมผ้ารวมแบบรวมไซส์
ซึก นี่
cotton ลินินเลยอนสะดุ้ง
เอาพอเพียงนั้นนะ
ชีฟองทุกสิ่งอันเอางานแบบว่างานผ้าเทพนะอันนี้ cotton ลูกค้าปิดพัดลมก่อนเดี๋ยวก่อนมันปลิว เสื้อสาวอก38 40 ขึ้นไปนะคะลูกค้า cotton ลินินเลยอนสะดุ้งชีฟองอยู่ในนี้หมดนะลูกค้าสวยมาก
ว้าวดูก่อน สาวอวบ ดูก่อน
12 บาทนะตกตัวประมาณ12 บาทจะได้งานลักษณะผ้าเทพไปลูกค้ารับรองไม่ผิดหวังแล้วหนูขายราคาแบบ
เจ็บเจ็บ
คนอื่นหมั่นไส้แต่บอกเลยว่าไม่ได้ตั้งใจเพราะดันเปิดมาราคานี้พิมพ์แล้วพิมพ์ผิดไปแล้วผิดไปเลยเพราะก่อนนั้นขาย 2,900 จริงๆลูกค้าย้อนดูได้นะคะ พิมพ์ผิดไปแล้วว่าขาย
ผมบอกลูกค้า
25 งานจะงอกขายแล้วขายเลย
ผมบอกลูกค้า4 วันข้างหน้า
อ้าว <laughs> ลูกค้าเปิดไปแล้วอ่ะก็เลยต้องขายนะ 2,500 บาทนะคะรับรองราคาเนี้ย สุดติ่งกระดิ่งแมวจะต้องมีคนด่าเราแน่นอนอย่าเพิ่งด่าเรานะเราขายสองรับรีวิวนี่เห็นไหม
นี่
แสดงว่าพี่สรัญชนกเนี่ยเคยเห็นงานตัวนี้แล้วใช่ไหมเอาไปค่ะเดี๋ยวน้องจะเปิดให้ดูรีวิวต่อไปเรื่อยๆใครรับบอกนะ
ใช่ จัดไป มีเยอะมีเยอะ
ใครรับแจ้งได้เลยนะคะลูกค้าตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่งานสต็อกตัวนี้เพิ่งลง
เพิ่งลงเมื่อ2 วัน 3วันที่แล้ว
เมื่อ ประมาณ 3-4 วันที่แล้วเราลงงานกันเกือบทุกวันนะลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าจะขาดสต็อกนะคะ
สงกรานต์ก็ได้เนี่ยสงกรานต์ก็ได้
ปกติเราขาย229นะวันนี้เราขาย25ตัวรีวิวส่งฟรีมีคนรับรีวิวไปแล้วก็สอบใหม่มีนะคะลูกค้าดูงานประมาณได้เลยว่าจะเป็นประมาณไหนนะคะงานผ้าสวยผ้าเทพนี่ขนาดเสื้อคอตตอนธรรมดาผ้ายังเงากริบขนาดนี้เลยนะคะ
อืม ดูดิ
ผ้ายังเงากริบขนาดนี้เรามีโปรโมชั่น งานอื่นอีกเยอะนะคะที่เราลดแบบว่า
จัดเต็ม
ลดแบบคนอื่นเกลียดอ่ะหนูบอกเลยแต่หนูไม่ได้ตั้งใจนะจริงๆนะหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคือบางทีเราแจ้งราคาไปแล้วเราแจ้งราคาผิดเนาะก็เลยตามเลยค่ะขายราคานี้ไปเลย
นี่ดุงน่ารักน่ารัก
cotton ลินินเลยอนสำหรับงานเสื้อสาวอวบกีก้านะคะชีฟองด้วยสะดุ้งด้วยมีทุกสิ่งอย่าง งานปักงานอะไรมีมาหมดผ้าสวยผ้าเทพจริงๆตัวนี้งานเกรดขึ้นห้างค่ะสวยมาก
มาแล้วพี่ 30 กว่าคน มี30กว่าคนพี่
สวยนะ สวยเลย
นี่มีเยอะมีเยอะมีเยอะนี่เลนิน
รับรองไม่ผิดหวัง วันนี้เรามีรอบส่ง 2-3 รอบสำหรับวันจันทร์จะเป็นงานรอบพิเศษ เพราะว่ามันเรามีส่งเยอะทุกๆวันจันทร์เพราะฉะนั้นเนี่ยมีงานเก็บตกได้ถึง 4-5 โมงนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยแจ้งได้เลย ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลตั้งแต่ 9 โมงถึงทุ่มหนึ่งเราส่งให้ตลอดนะคะตามสั่งลูก่ค้าเลย
อ่าใช
กรุงเทพและปริมณฑลนี่มาได้เลยค่ะลูกค้าดู นี่ปักเนาะน่ารักมาก บอกเลยว่าเกรดขึ้นห้างตกตัว 12 บาทพี่ไม่ต้องกังวลงานนี้สวยแน่นอนนะคะสำหรับป้ายกีก้างานผ้าเทพอยู่แล้ว
นี่
ผ้าเทพอยู่แล้วจาก 29 เหลือ 25 ราคาจุกๆไปเลย ใครรับกระสอบใหม่มีอีกนะคะ ใครรับกระสอบใหม่มีอีกอยากดูงานไหนบอก
จัดไป
เดี๋ยวน้องจะเปิดให้วันนี้อีกสัก 2-3 ตัวนะ
สาวอวบสาวอวบมาแล้วจ้า
กลัวเปิดเยอะแล้วพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ
อืม
งานสวยจริงๆพี่คือแบบขนาดผ้าพื้นชีฟงชีฟองนะ มาทำไมวะเนี่ยกู
<laughs>
ปิดเสียงได้ปะปิดเสียง
เสียงอะไรเนี่ย
ลูกหัวจะปวดลูกค้า 2,500 บาทกับงานเกรดขึ้นห้างลูกค้าสวยมาก นี่ขนาดชีฟองธรรมดานะ
หมาย
ธรรมดาที่ไม่ธรรมดานี่ลินินมาแล้วค่ะลินินดำสวยมาก
เยอะเยอะ
แขวนไม่ทันรับรอง ลืมเลยว่ะลืมส่งให้แขวนเลยว่ะ
ไม่เป็นไรมีเยอะมีเยอะ
สวยมากลูกค้า มัน
มีเยอะ
งานพระเทพผมบอกเลยงานสวยๆทั้งนั้นนะคะกระสอบใครจะรับอีกแจ้งได้เลยนะคะแจ้งได้เลยดูเสื้อสกอตเขาเป็นทรงยาวสวยมาก สวยค่ะตัวนี้ รับประกันว่าไม่ผิดหวัง กีก้านี่ผ้าเทพแน่นอน 2,500 นะ สวยเลยลูกค้าสวยเลย ชีวิตเหมือนมีคนแกล้ง ทักแชทได้เลยจ้ะทักเลยค่ะพี่
ทั้งลูก ทั้งลูกทั้งลูกค้า
กระตุก
มาแล้วจ้าจอง
สายเข้าแล้วกระตุกแอดมินโทรเข้ามาค่ะแอดมินโทร เดี๋ยวจิกตาแอดมินโต้งก่อน
เดี๋ยวเคลียร์กับแอดมินก่อน
โต้งโทรเข้ามาทำไม
รีวิวเสร็จก่อนเดี๋ยวเคลียร์ให้
สวยมากลูกค้า12 บาทนี่คืองาน12 บาทสำหรับเสื้อสาวอวบ
โอ้โห จัดไป12 บาท
เดี๋ยววันนี้น้องจะเปิดให้อีกเดี๋ยวเรามีงานกางเกงด้วย
ใช่มาใหม่ทั้งนั้นเลย
อยากดูงานอะไรเดี๋ยวเปิดให้ค่ะพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลย
นี่น่ารักน่ารัก
เอวยืดคอตตอนเดี๋ยวจะมาอีกนะเร็วๆนี้นะคะรอก่อน
หมด ลงไอ้หมดเกลี้ยงเลย
น่าจะเข้าพรุ่งนี้แหละสำหรับคอตตอนพรุ่งนี้ จะเป็นป้าย SE นะคะลูกค้า จองกันมาได้เลยจองกันมาได้เลยส่วนรายการเนี่ยเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีนะคะพรุ่งนี้น่าจะมีของลงอีก
เล่นนี่เนี่ยน่ารักน่ารัก
ลงไม่ทันขึ้นไม่ทันลูกค้าอยากเหมาคันได้ซื้อหลายกระสอบเรามีราคาส่งให้นะคะลูกค้าชุดนอนมีจ้ะพี่ มีค่ะชุดนอนอยากดูชุดนอน
กี่กิโล
cotton หรือชุดนอนเซ็กซี่ ชุดนอนได้นอนหรือไม่ได้นอนแจ้งได้เลยเรามีทั้งสองแบบนะคะ มีแบบได้นอนด้วยไม่ได้นอนด้วยมีทุกอย่าง พี่เนี่ย12 บาทพี่ดูเดี๋ยวป้ายห้อยเกือบทุกตัวเลยนะพี่พามดูดิ ป้ายห้อยโลสต็อก outlet เกือบทุกตัวเลยนะ
ป้ายห้อยเยอะเลย นี่ไงป้ายห้อยเยอะ
นี่คือมันเราไม่ได้ยิงเองนะพี่เห็นแล้วว่าเราเพิ่งตัดมาจากกระสอบเนี่ยนี่คืองานโล outlet มาเลยนะคะ
ใครจะมานั่งยิงให้อะ
โอ้จริงกำไรหยิบมือเรามันไม่นั่งยิงให้นะพี่นะ
<laughs> ของจริง นี่ แฟชั่นอวบ
งานสวยจริงๆนี่ขอบ อ้วนก็สวยได้พี่จ๋าแน่ขอบจ้ะเอวลอยจ้ะ
ของจริง
สไตล์ SHEIN สไตล์สายแฟร์
นี่ดูดิ เฟียว
แฟชั่นก็มี ผู้ใหญ่สไตล์เรียบหรูดูแพงก็มีทุกอย่างจริงๆอันนี้พรมค่ะ
ว้าวดูก่อนว้าวนี่โอ้โหลูกเล่นเยอะ
ลูกเล่นเยอะแม่เล่นก็เยอะเหมือนกันแล้วแต่
ขอผัดกะเพราชามนึง
ลูกค้า
กะเพรา
2,500 บาท 45 กิโลประมาณ 200 ตัวนะคะ ตีกลมๆอาจจะได้จำนวนมากกว่านี้นะ
โอ้โห ดูก่อนดูซะก่อน
อาจจะได้จำนวนมากกว่านี้แต่ว่าเราตีให้กลมๆ 200 ไปก่อนใครอยากรับลูกใหม่แจ้งนะมีอีกค่ะงานมีอีกอันนี้เราโชว์ไปก่อนเพราะว่างานตัวนี้จริงๆโชว์ตั้งแต่ปีที่แล้วละ
โอ้สวยจริงบอกเลยนี่สวยจริง
2,900 พิมพ์ผิดเป็น 2,500 ได้เลยตามเลย งานจะงอกหัวจะปวดแต่ขายค่ะ
จัดไป ไม่
ขายค่ะอยากขายก็ขายเลย
อยากขายก็ขายเลยอ่ะ
ราคาแบบไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
แขนอยู่ไหนวะ
ไหลเฉียงหรือเปล่า
สะดุ้งนะพี่สะดุ้ง
2,500 งานแบบโอ้โห
คุมจัดเลย
คุ้มจริงนะ อยากดูงานไหนแจ้งนะคะพี่งานสวยๆทั้งนั้นเลยนะสำหรับงานเสื้อสาวอวบนะคะใครแบบว่าไม่อยาก ขายคอตตอนอย่างเดียวหรือไม่อยากขายชีฟองอย่างเดียวลองดูงานผสมงานรวมนะคะลูกค้าจะสามารถจับลูกค้าได้หลายกลุ่มเลยนะคะ
ว้าวเสือ
เนี่ย ปากสวยทั้งนั้นเลยลูกค้า ปากสวยๆทั้งนั้นเลยสวยมากน่ารัก งานปนแบรนด์นะคะลูกค้า งานปนแบรนด์นะ
นี่ลูกไม้ เอาป่ะพี่ลูกไม้
สะดุ้งค่ะลูกไม้สะดุ้งชีฟองคอตตอนลีนินเลยอนทุกผ้า
ดูดิ
รวมผ้าเลยเนี่ย
รวมผ้าเลยนี่
เบาๆงานเบาๆก็จะเป็นปักเบาๆอย่างนี้เรียบๆก็มี
มัดยอม
งานสวยจริงๆพี่ เบาๆก็เป็นแบบปักจะดูแบบว่ามินิมอลมินิมอลหน่อยเนาะไม่แรงมากก็มีนะคะ
เลนินเลนิน
หลากหลายสไตล์จริงๆซึ่งกระสอบแบบเนี้ย
เลนิน
ผ้ารวมอย่างเงี้ยพี่สามารถขายได้แบบลูกค้าหลากหลายกลุ่มเลยนะคะ ลูกค้าหลากหลายกลุ่มเลยถ้าไปรีดเนี่ยก็จะ ขยายออกไปได้อีกเนาะสำหรับบางผ้าเนาะ คอตตอนอย่างเงี้ยสวยลูกค้ามินิมอล สวยมาก คอตตอนอย่างนี้คือใส่แบบ คุ้มนะลูกค้าหรูๆเลยนะอย่างเงี้ย
อืม
สบายๆ
ตัวนี้คุ้มจัดเลย
ทีฟอร์มก็มีจ้ะคุ้มจริงลูกค้า 2,500 เอาไม่ต้องอะไรอ่ะจริงๆต้องขาย
สภาพใหม่มาก สภาพใหม่เลยอ่ะ
2,500 ดันมาขาย 2,500 พี่จ๋า หัวจะปวดเลยนะคุมยาวจัง แต่สวยแน่นอน
นี่ดูดอกไม้
ขนาดเสื้อธรรมดานะ แบรนด์ยังฉ่ำเลยลูกค้า
โหดูดิลูกเล่นเยอะแบไอ้เนี่ย
ไม่ต้องพู
ปลายหอยนี่เยอะมาก
ด แบรนด์ไม่ต้องพูดนี่ปักนะสไตล์โบฮีเมียนนะคะลูกค้า สไตล์โบ
ไปนะไป ไม่สนใจแล้ว
มา นี่ลูกค้าอันนี้ป้ายน่าจะหลุดไปเนาะแต่เป็น CK ป้ายห้อยนะคะ อันนี้โลเอาเลทเหมือนกัน น่ารักมาก CK
โอ้ CK ก็มา
ใช่
แบรนด์ในห้างด้วย
มา แบรนด์ชั้นนำค่ะลูกค้า เนี่ย ลูกค้าดูเลยแบรนด์สวยๆทั้งนั้น ถ้ามันเรียบหน่อยนะคือสวยมันยับ
เยอะนะเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งลูกเลย โอ้โหเยอะจัดประหลัดบอก
อุ้ย ลูกไม้สีนีออนแม่จ๋า
ในลูกไม้นี่ก็เหมือนกันนี่
นี่ ลูกไม้นีออน
ซิมพู
ฉลุนีออนโอ้โห
นี่
แสบตาค่ะแสบตาบอกเลย
ซิมพู เจ็บจี๊ด หวานเจี๊ยบ
นะลูกค้านะใครรับอีกบอกนะคะมีอีกเยอะเลย
นี่
เยอะเลยนะคะตัวนี้มีอีกเยอะ งานสวยๆทั้งนั้นอยากเหมาบอกค่ะ นี่ขนาดแบบไม่แงะแบรนด์นะลูกค้านะ ขนาดมองผ่าน มองผ่าน
ผ่านเพลินๆอยู่นี่
ลีนินมีเยอะเลยเยอะเลยดีคือดีอะ ลูกค้าสวยๆทั้งนั้น
เสื้อสก๊อตเสื้อสก๊อตก็สวยนะเนี่ย
สวยดูสิ
สก๊อตช้างก็สวย
ลายฉ่ำๆทั้งนั้นเลยค่ะเสื้อสาวอวบมีอีก 2,500 บาท
ช่ำ
จ็อกกิ้งได้เลย jogging pants ใช่ไหมพี่
ช่ำจริง
ไอพาเดี๋ยวไปเอา jogging pants มาลูกค้าอยากดู
เอาจัดไป
เดี๋ยวเปิดให้เปิดแล้วส่งฟรีด้วยนะอย่าลืมรับนะถ้าเปิดแล้วเราต้องส่งฟรีนะอย่าลืมรับนะ
นี่เลนินเขียว
ลีนินเขียวเขียวเหนียวซับค่ะนี่พี่ดู12 บาท
สวยจัด
กูไม่น่าพิมพ์ผิดแล้วบอกเลย สวยมากเลยสวยมาก12 บาทค่ะพี่เอาอีกบอกนะ
มีเยอะไม่ต้องห่วงฮะ มีเยอะเลย
มีเยอะ มาเลือกได้เลยถ้าไม่โดนใครเหมาไปก่อนนะมันจะยังมีให้พี่อยู่
โอ้โห คงไม่เหลือแล้วมั้งพี่สวยขนาดนี้
สวยจริงผ้าเทพ
เดี๋ยวก็หมดแล้วลูกค้ามาตามให้อีกแล้ว
ผ้าเทพ
ม
หวานีมากหวานเจี๊ยบ
ปักอะไร ดู
หวานเจี๊ยบ
สวยนะ
หวานเจี๊ยบค่ะ
สวยจริง
ลูกค้านี่เฮ้ย ทำไมยังเหลือเยอะจังวะ
หมดไปแล้วครึ่งลูก
เต็มราวแล้วลูกค้าผ้าเต็มราวแล้วแขวนไม่ได้แล้วนี่ยังไปแบบครึ่งเดียวเองอ่ะดูดิ
ว้าวเรื่องอารามเลยเรื่องออย
ผ้าสวยวะ
แดงเรื่องออย
พี่พาผ้าสวยวะสวยจริง
สวย สดจริงกระดิ่งแมว
ผ้างามมาก ผ้าแบบเปิดมาไม่ปวดหัวพี่
นี่ ลูกเล่นเยอะเลยดูดิ
ไม่ปวดหัวเลย
แล้วงานเนี่ยงานปลายเนี่ยเยอะมาก
หนูยังไม่เจอเลอะเลยนะพี่แล้วป้ายห้อยป้ายโหนบานเลยอ่ะ ป้ายห้อยป้ายโหนเยอะมาก เนี่ยเห็นปะ ป้ายแบบโละมาเลยค่ะพี่ ยังไม่ใส่เลย ไปรับอีกบอกนะคะมีอีกนะเดี๋ยวเปิดจ็อกกิ้งให้เดี๋ยวเปิด print pants ให้งานกางเกงเดี๋ยวตามให้เดี๋ยวอะไรนะ
เดี๋ยวตามมาดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนใจเย็นก่อนใจเย็น
เดี๋ยวเปิดให้
โอ้โห
เดี๋ยวเปิดคือส่งฟรีพี่เอาได้เลยนะคะเราโชว์งานในพี่รับได้เลยเราส่งฟรีให้
ดูก่อน ลูกรีวิวส่งฟรีอยู่แล้วฮะ
มารับเราก็จะหักค่าส่งให้ด้วยถ้ามารับเองเนาะสะดวกมารับเองก็มาได้เลยนะคะ
มารับเองหักไป 200 บาท มารับเองลูกรีวิว
ถ้าอยู่กรุงเทพและปริมณฑลมารับได้เลยนะ
สวยนะพี่ดู
โอ้ดูดิเป็นเชิ้ตธรรมดานะแต่เขามีปักตรงนี้น่ารักมากโอ้ค่ะ นี่ทำไม่นี่ไม่ถอดให้ดูก็จะไม่เห็น
ไม่อีกแล้ว
สวยมาก
กลับไปเก็บ เอา ไปเก็บดู
สะดุ้งค่ะ สะดุ้งสีเขาจะจัดจ้านแล้วก็ ไม่ต้องรีบ
ว้าวดูก่อนดูไปก่อน
งานสะดุ้ง คอตตอนปักลูกค้าน่ารักมาก
ว้าว
คอตตอนปักน่ารักมากสกอตปัก
ว้าวหวานเจี๊ยบ
สวยมากหวานเจี๊ยบ เนี่ยน้อยแต่มากลูกค้าดูดิดูนี่แขนจ้ะ แขนปักเด้อ สวยมากลูกค้าเสื้อสาวอวบรุ่นนี้นะขายดี
ลูกนี้เอาไปไม่ผิดหวังครับลูกค้าบอกให้
รีวิวไปแล้วลูกใหม่มีลูกค้าดูชีฟองชีฟองคือชีฟองเชิ้ตชีฟองคือแฟชั่น
มากี่ลูกอ่ะ สิบกว่าลูก
ทุกที่เป็นแคทวอล์กอะ
สวยเนี่ย ใช่
งานงามจริงๆเดี๋ยววันนี้หนูเปิดกางเกงให้แจ้งไว้ก่อนจะมี jogging pants กับ
ดู
print pants ที่แน่นอนนะเดี๋ยวจะเปิด 4-5 ส่วนให้ด้วยนะคะ
ลูกเล็กลูกเล่นเยอะแน่
ถ้ามีเวลา
ว้าว
สวยมากนี่ชีฟอง12 บาทค่ะพี่ 12 บาท
ว้าว พี่ฟอง
ดูงาน12 บาทของเรา
โอ้โหเยอะมาก
นี่คืองาน12 บาททั้งนั้นเลย
250 ตัวมั้ง ประมาณเนี่ย
ไม่รู้กี่ตัวแต่ตีกลมๆให้200นะคะ ตีกลมๆให้200
เยอะจัดรับบอก
เยอะเยอะจริงแขวนพอปะ ไม่แขวนหมดแล้วเหรอ
2,500ตกตัวละ12 บาท13 บาท
เอาห่างไม่แขวนหมดแล้วว่ะ
หมดแล้ว
ยังสวยไม่สุดเลยอะ
ไป
สวยไม่สุดเลย
ดูเลย งานปลายนี่เยอะมากลูกค้าเนี่ย พูดจริง สุดจริงกระดิ่งแมวแน่เนี่ย น่ารักปุ้ยมุย
แขวนไม่พอแล้วค่ะ เอาที่แบบ สวยสุดจริงๆให้ลูกค้าดูแล้วกัน
อะไร
ลูกค้ามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวขึ้นราวให้ดูนะคะเอาแค่บางส่วนก่อนนะลูกค้า เอาแค่บางส่วนก่อนเพราะว่ามันเยอะมาก
มันเยอะจริง
เยอะจริง
นี่ดูปลายหอยนี่เยอะมากเนี่ยตรงนี้เนี่ย
ใช่ เท่าที่เห็นคืออีแบรนด์เนี้ยเยอะมาก แล้วคือป้ายห้อยเยอะจริง
เล่นนินอีกแล้วเล่นนินชมพูหวานเจี๊ยบ
ลีนินไม่น้อยเลยนะ เสือค่ะ
นี่
ใครรับอีกแจ้งนะลูกค้า
แฟชั่นสกอต
2,500 บาทโคตรคุ้มเลยนะ เอา มีเด็กไอแล้วหนึ่ง 2,500 ลูกค้าโอ้คุ้มมาก รับอีกแจ้งได้เลยนะคะงานเกรด A ขึ้นห้างแบบนี้ขายแบบสบายๆไม่ปวดหัวพี่เอาไปพี่รีดอย่างเดียวพอ นะคะ ยาวไป เนี่ยลูกค้า งานสวยนี่
จัดไป
21 นะคะ มีทุกอย่างเลยจริงๆ ต้องการลูกค้าคนนั้นต้องการ สั่งอาหารขายอาหารแล้วลูก ใครรับบอกนะ 2,500 บาทกับงานเกรดขึ้นห้างนะคะลูกค้า
โอ้กะเพราหมูกรอบ จาน
งานเกรดขึ้นห้างดูข้างหลัง เซ็กซี่มาก
เดี๋ยวต้องทำแล้ว
เอาไปแบบสบายใจได้เลยลูกค้าค่ะ
เดี๋ยวกินก่อนทำงานก่อนค่อยกิน
สบายใจได้เลยนี่มินิมอลค่ะสวยมากน่ารัก มินิมอลสวยมาก ข้างหลังที่พี่เห็นคือขึ้นราวแค่บางส่วนในบางส่วนบางตัวหนูต้องดึงออกแล้วเพราะว่าล้นราวจริงๆแขวนไม่พอละ
ไม่แขวนไม่พอ
สงสัยต้องแบบ 7-8 ราวอ่ะ
อันนี้เอาบางส่วน
เอาแค่บางส่วนก่อนนะมันสวยๆเยอะเพราะว่าหนูช่วยพี่ทุกตัวพี่สามารถประเมินได้อยู่แล้วนะคะ งานอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักสายแฟรี่เนาะตอนนี้กำลังฮิตนะลูกค้านะ
ดูดิ ดูดิ
โบฮีเมียนแบบแฟรี่
ดูก่อนดูก่อนดูก่อนนี่
งานสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่งานเทพจริงๆนะ งานแบบซื้อไปไม่ปวดหัว
ส่วนเบอร์ 30
เอาไปแล้วไปแขวนเลย แขวนเลย งาม 2,500 บาท
2,500 บาทตกตัวละ12 13 บาท
โอ้ย 12 บาทพี่จ๋า เยอะใกล้หมดแล้วนะนี่ลีนิน
เอาไปขาย3 ตัวร้อยยังได้กำไรเลย
ตัวนี้ลีนินเลยอนค่ะสวยมาก เป็นทรงแบบมินิมอลมินิมอลน่ารักน่ารัก
นี่
เดี๋ยวจะให้พี่ดูขึ้นราวข้างหลังแล้วนางแบบฉ่ำมากแขวนดีกว่า แขวนดีกว่า
โอเค
เต็มเหรอ
หมดแล้ว
พาไว้หน่อยเดี๋ยวจะให้ลูกค้าดู เรา
โอเคจัดไป
ไว้หน่อย ไว้หน่อยเต็มยัง
ดูดิชีฟองเขียวไอ้น้ำเงิน
มีว่างอีกปะหมดยัง
โอ้โหชีฟองน้ำเงิน มันเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบลูกค้าสวยมากเดี๋ยวพี่ดูงานขึ้นราวนะเดี๋ยวน้องขึ้นราวให้ดูเดี๋ยวพี่ชมเลยว่า
สุดจริง
สดจริง แล้วพี่เอาตัวสวยๆเนี่ยขึ้นห้างไปเลยสบายๆ
ยังขายตัว3ตัวร้อยยังเพิ่มอะไร
3 ตัวร้อยยังแบบกำไรเหลือเฟือ
หนัก
กำไรเหลือเฟือบอกเลยค่ะกำไรเหลือเฟืองานผ้าเทพแบบน่ารักนี่เห็นไหมพี่งานฉลุอย่างเงี้ย
ไม่เปิดหัวฮะไม่เปิดหัว
ไม่ปวดหัวขายแบบสบายๆเปิดมาแล้วโอ้โหฉ่ำว้าว
อันนี้พูดเรื่องจริง
ฉ่ำว้าว
ไม่ปวดหัว
นานๆทีน้องมาไลฟ์นะเปิดงานสวยให้พี่ส่งฟรีนะคะรับรีวิวไปไม่ผิดหวังแน่นอน
มาทำให้หน่อย
โฆษณาค่ะพี่ สวยมากตัวนี้อก 38 40 ขึ้นไปนะคะสำหรับงาน oversize สาวอวบนะคะป้ายนี้เป็นป้าย Giga เดี๋ยวพาพี่ขึ้นชมราวกันก่อน
โหสวยมากดูดิ
ชมราวกันก่อนอย่าลืมนะคะตัวนี้ป้ายนี้นะใครรับบอกเดี๋ยวหนูพาดูขึ้นราวนะคะ
ดูดิ พอย่างลาวเลย
ไอพาถือป้ายนี้หน่อยไอถือกล้องนี้หน่อย อ๋อเหล็กตัวหนึ่งอ่ะป้าย
นี่
เอาแค่งานพาดูเนี่ยพี่แค่บางส่วนเอง นี่แค่บางส่วนแค่ขึ้นราวนะคะขึ้นราวบางส่วนจากกระสอบเมื่อกี้นี้นะ พี่ดูสีพาถือกล้องดีๆค่ะเอ้ย อันนี้ ป้ายนี้นะคะพี่จาก 2,900 นะเหลือ 2,500 บาทเท่านั้นนะ
เอาสิ
ดูสิคะ สีฉ่ำมากคอตตอนลินินเลยอนชีฟองสะดุ้ง
มีหมด
มีทุกผ้า งานผ้าเทพเลยผ้าเทพยืนถือไว้ งานผ้าเทพเลย
เด้อ โอ้โหสีจัด
เนี่ยนี่คือแค่บางส่วนที่ขึ้นราวได้เพราะว่าไม้แขวนไม่พอค่ะใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะส่งวันนี้นะ 2,500 บาทกับงานเกรดพรีเมียมค่ะขอบคุณค่ะ